อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พี่น้องเกษตรกรเตรียมเฮเริ่มจ่ายเงิน 20 พฤศจิกายน 63 นี้สำหรับประกันราคาข้าวโพดปี 2563/64 สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมมาพบมาพ้อพี่น้องนะครับในวันพุธที่ 21 ตุลาคม 2563 กับผมทิดเกียรติ พาม่วนนะครับก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าโดยเฉพาะพี่น้องนะครับที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางธกส.เพิ่นเตรียมจ่ายเงินประกันรายได้แก่เกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เริ่ม 20 พฤศจิกายนนี้ธกส.เตรียมจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของปี 63/64 เพื่อสร้างความมั่นคงด้านรายได้แก่ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศ โดยกำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้น 14.5% กิโลกรัมละ 8.50 บาท ครัวเรือนหนึ่งนะครับก็บ่เกิน 30 ไร่นะครับจำนวนกว่า 452,000 ครัวเรือน วงเงินประมาณกว่า 1,800 ล้านบาทเริ่มจ่ายเงินรอบแรกนะครับ 20 พฤศจิกายนนี้เข้าบัญชีเกษตรกรที่เปิดไว้กับธกส.พร้อมเสริมเงินทุนนะครับหมุนเวียนผ่านสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์วงเงินกู้นะครับรวม 1,500 ล้านบาท รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกส.เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ได้เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2563/64 เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้ที่แน่นอนซอยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำและสร้างความมั่นคงในอาชีพ เป้าหมายเกษตรกรครับ 452,000 ราย วงเงินงบประมาณครับ 1,867 ล้านบาท ประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดณความชื้น 14.5% กิโลกรัมละ 8.50 บาท ครัวเรือนหนึ่งก็บ่เกิน 30 ไร่นะครับสำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้องต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยแจ้งเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ทั้งนี้นะครับกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการตรวจสอบข้อมูลและส่งมายังธกส.เพื่อให้โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้โดยตรง ซึ่งเงินประกันรายได้ดังกล่าวนะครับเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กำหนดโดยคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยจะมีการจ่ายชดเชยส่วนต่างราคานะครับครั้งแรกในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 และจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ 20 ของเดือนเป็นระยะเวลา 12 เดือน ทั้งนี้นะครับพี่น้องแปลงที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แปลงใดแปลงหนึ่งสามารถรับสิทธิประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 2563/64 ได้แปลงละ1ครั้ง ในรอบเพาะปลูกวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 เท่านั้นเพื่อบ่ให้นะครับเป็นการจ่ายเงินซ้ำซ้อนซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมงหรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ทั้งนี้นะครับพี่น้องยังได้มีมาตรการคู่ขนานผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรปี 2563/64 วงเงินสินเชื่อ 1,500 ล้านบาท โดยธกส.ครับสนับสนุนสินเชื่อแก่กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสถาบันเกษตรกรที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือใส่วัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์นำไปใส่เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการรวบรวมครับรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2563/64 กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่อจำหน่ายต่อแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและซอยดูดซับปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในช่วงที่ผลผลิตออกมาหลายนะครับ สำหรับกรณีสินเชื่อครับกรณีสหกรณ์การเกษตรแห่งละบ่เกิน300ล้านบาทกลุ่มเกษตรกรกลุ่มละบ่เกิน20ล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มละบ่เกิน5ล้านบาทซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับเพียงร้อยละ1บาทต่อปีเป็นระยะเวลาบ่เกิน12เดือนเริ่มจ่ายสินเชื่อได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึง31พฤษภาคม 2564 และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับที่กระผมนำฝากพี่ฝากน้องเป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของปี 63/64 นะครับย้ำนะครับพี่น้องของปี 63/64 สิมีการเริ่มจ่ายนะครับ20พฤศจิกายน 63 นี้ สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีที่แล้วครับคือปี 62/63 ตอนนี้ก็ยังบ่สิ้นสุดโครงการนะครับเพราะว่าตอนนี้คณะอนุกรรมการก็ได้ประกาศราคาแกนกลางอ้างอิงรอบที่11ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวกับผมจะทำคลิปรอบที่11สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้พี่น้องนะครับว่าพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างกี่บาทกันนะครับจังใดพี่น้องนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับเริ่มจ่าย20พฤศจิกายน63ของปี 63/64 นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับได้ข่าวว่าเมืองคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกสิฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ